กราบสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการไก่กุ๊กกุ๊กพาเล่นเกมกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกมมาใหม่อย่างเกม PhantomBlade นะครับ เป็นเกมแนว RPG Action 2D 2 มิตินะครับ ลองไปดูตัวละครในเกมกันเลยครับ มีตัวอะไรกันบ้างไปกันเลย เกมนี้ก็มีทั้งหมด 4 ตัวละครให้เลือกอย่างตัวละครสงสารนะครับ นี่มี skill ให้ดูด้วยอย่างตัวละครนี้ครับ โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นนักดาบ อย่างนี้โซก็เป็นอีก skill หนึ่งนี่ อันนี้ก็ยูสิว นี่โอ้ยอลังการงานสร้างนะครับ อันนี้ก็ The Ghost The Zone นะครับนักเวท โอ้ย ลองแตกเข้าในเกมกันเลยครับไป ตอนนี้เราก็อยู่กับในเกมกันแล้วครับ เกมนี้ก็มีระบบสน แล้วก็ซ่องเก็บของครับ มาดูกันว่ามีอะไร โอ้โหยไม่มีหายเหวเลย ไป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 ไหนนี่คืออัญเชิญสามารถอัญเชิญได้ครับแต่ไม่มีตั๋วเพราะความเกลือมาอีกแล้ว <laughs> ความเกลืออย่างนั้นเลยไหน ถ้า up skill ก็มาตรงรถม้านะครับ นี่ลองไปเล่นกันเลยดีกว่าไป นี่ครับคำว่าไป ตามเนื้อเรื่อง story ครับ ไปกันเลยครับไป ไปกันเลยนี่ตอนนี้เราก็อยู่กับด่านนี้ครับ เกมนี้มีบท auto แต่เราไม่ใช้กันหรอก แม่ง จะใช้ทำไมอ่ะ combo มั่วๆแล้วกันนี่ เกมนี้กราฟิกพอใช้ได้นะครับ ไปกันเลยครับ ไป เดินไปเลย โอ้ยจ้าเปิดประตูนางโง่เอ้ย combo พุ่งทะลวงยะกระโดด แทงลง โอ้ กล่อง เก็บเก็บเก็บ ไป ไหนดูสิ อันนี้ก็คือหลบ แล้วก็พุ่ง จากอากาศแล้วก็พุ่งทะลวง โอ้ย อันนี้ก็คือน่าจะบอสนะครับ ยะ สู้เก่งก้าเหนือใครเหรอฮะ อ้าว จบเร็วจัง ยังไม่ทันทำอะไรเลยอ่ะ นั่นสิ โอ้ย ทุบลงข้างล่างครับประกุพุ่งทะลวง มาสิ จบด่าน ยืนยัน ไปกันต่อไป โอ้ยสภา โอ้ มี skin ด้วย ใส่ชุดนี้แหละ ปั๊บ เหมือนเดิม กดเกียร์ก็เหมือน MMORPG ทั่วไป เหมือนทุกอย่าง ดีมากเลย แต่เกมนี้เป็นแค่แนว 2D 2 มิติ แค่นั้นแหละ ไป สตอรี่เนื้อเรื่อง มาแล้ว มา ผมจะกลัวตรงไหนอ่ะฮะมาสิ ทำไมหรอไม่มีปัญหาหรอแล้วมันไปไหนหมดวะ โอ้โหย เฮ้ย โอ้ยโอ้ย มันให้ไปไหนทางนี้ อย่า ไปยังไงวะ อย่า นี่ไง แม่งมาอยู่ฝั่งนี้เองสินะ อย่า พุ่งทะลวง ไป กันต่อไปต่อ คิดว่าเก่งเหรอ นอนรออยู่เนี่ย คิดว่าแจ๋ววะฮะ ไปกันเลย มา ทำลายทำลายทำลาย อยู่นี่เองจ้าอยู่นี่เองทำไมหรอทำไมหรอไม่มีปัญหาหรอ น่ากลัวจังเลย มาฝั่งนี้ก็เอาอ่ะ แล้วก็ไปทางไหนต่อวะ ทำลายทำลายทำลาย ทำลายทำลายทำลาย ทำลายมา มา อุ้ย พุ่งทะลวง กดตรงนี้ ลงล่างอีก เก็บของก่อน เรามาตรงนี้มา บอสเราเจอบอสแล้ว ยอดโอ้โหย พุ่งทะลวง โอ้ย บอสก็ดูงั้นๆอย่า เราเทพเกินนะครับ จบจาน เรียบร้อยชนะ ไป แต่สุดท้ายแล้วในวันนี้ กดเข้าไป โอ้ ต้องการเวล20ตายอะ ไว้ เล่นบ่ได้ บายจ้า ก่อนจะจากลากันไปเรา รับเที่ยวเชิญมา10ตัวนะครับ10ครั้งเลยนะครับ อัญเชิญไปเลยเฮ้ย ตู้นี้ดีกว่านี่ ไป อย่า พระเจ้ามอบให้ความเกลือมาให้พี่โล1 2 3 4 5โอ้โหย โอ้ ไปทองทองกดเร็วไปหน่อย แม่ง มีอะไรหรอจ๊ะการช่วยเหลือ เกลียก็เหมือนเดิม สวมใส่ไปเลย ระวังความแข็งแกร่งนะครับ ไหน บันทึก ก็บอกแสต่างๆ เราไม่ต้องไปสนใจหรอก ราคาเกลีย พวกราคาต่างๆโอ้ ตอนนี้ก็มีขายแค่นี้แหละ ใช่เนาะ ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ก็ลิงก์ใต้คลิปเลยครับถ้าใครชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับไปละสวัสดีครับไปละบ๊ายบาย โอ้โห ทูตมันคือทูตมันคือทูต ไปละบ๊ายบาย จุ๊บยา ไปละ